ถ้าหากว่าภูมิศรีหราชไม่ได้มีจิตใจกระด้างกร้าวเพราะชีวิตที่จำเจและโชกไปด้วยการต่อสู้ประสบความยากลำบากตุลัดตุเหลมาแล้วบางทีอาจเป็นการยากยิ่งที่เขาจะจากผู้หญิงที่เขารู้ว่ารักเขายังถวายหัว และถ้าหากว่าภูมิศรีหราชอีกเหมือนกันไม่ใช่คนคิดมากมองเห็นว่าทางไกลในอนาคตยืดยาวกว่าทางสั้นในปัจจุบันและทั้งเป็นคนที่มีแผนการแนบเนียนใจเย็นสามารถสะกดความกระตุ้นเตือนของอำนาจฝ่ายสุขได้ใครจะรู้เขาอาจเอาถิ่นนั้นเองเป็นที่ตายและเขาอาจจะได้ชื่อว่าตายเพราะตัณหาความลุ่มหลงในกามารมณ์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเขาจึงไปเสียจากที่นี่ไปทั้งที่กำลังรัก ประตูห้องเขาค่อยๆแง้มออกมาร่างของชายหนุ่มเคลื่อนออกมาอย่างเงียบเชียบต่อจากนั้นก็เป็นร่างของหญิงสาวผู้ไม่ยอมให้เสียเวลาแม้แต่พริบตาเดียวที่จะห่างจากเนื้อต่อเนื้อร่างต่อร่างประชับประชิด แล้วทำไมพี่ถึงไม่คิดออกไปเวลากลางวันหล่อนถามเสียงวิงวอนพรั่นพรึง ไม่มีปัญหาอะไรเขากระซิบตอบหล่อนลงว่าคนเหล่านั้นต้องการชีวิตฉันกลางวันกลางคืนมีค่าเท่ากันโธ่พี่กลางวันเขาพูดจากกรามที่กระทบกันแน่นจะเป็นเหตุให้ต้องเสียชีวิตเลือดเนื้อกันมากขึ้นระหว่างคนของเรากับตัวของฉันซึ่งเรายังไม่รู้ใครจะเป็นฝ่ายไปและใครจะเป็นฝ่ายอยู่ส่วนมากคนเหล่านั้นเป็นแต่เพียงสมุนที่มีหน้าที่ต้องทำตามคำสั่งพ่อเกตถ้าเขาตามฉันเป็นฝ่ายหนีอย่างเดียวไม่ได้ต้องสู้ลงว่าสู้มันต้องมีตายบ้างแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนอกจากคนเหล่านั้นจะตายไปกลางคืนดีกว่ายากแก่การติดตามรอยยากแก่การเดาและเห็นไม่ถนัดชัดเจนพอฉันผุงเข้าป่าทึบได้คนพวกนี้ก็หมดปัญญาเพราะเขารู้ว่าฉันก็มือปืนคนหนึ่งการสุ่มสี่สุ่มห้าตามเซ่อซ่าเข้าไปเป็นเคราะห์กรรมของฉันพี่ เสียงเกศลาเต็มไปด้วยความอาลัยอาวรณ์ภูมิบีบต้นแขนหล่อนด้วยความแรงรู้สึกอันจับใจ ฮึ พี่สาบานได้นะพี่ไม่ได้คิดทอดทิ้งฉันมีอะไรที่ต้องสงสัยอีกเกตฉันรักเกตยังกับอะไรดีเท่าที่เราได้พูดกันมาแล้วยังไม่เป็นที่เข้าใจอีกเหรอฉันเข้าใจเสียงหล่อนไม่วายสะท้อนแต่ฉันก็ต้องถามพี่ย่อมรู้ดีฉันรักพี่เพียงไรฉันรู้และเกตก็ย่อมรู้ไม่ใช่เหรอฉันรักเกตเพียงไรการจากไปไม่ใช่เป็นการจากอย่างที่พรากไม่มีวันพบเห็นแต่เป็นการจากกันเพื่อว่าเราจะได้อยู่ร่วมกันวันหน้ายังไงเล่า พี่คะหืมถึงอย่างไรฉันก็ไม่ยอมให้พี่ต้องออกไปเสี่ยงกับปืนของลูกน้องพ่อฉันจะออกไปด้วยยิงมันให้ป่าแตกไปเลยทีเดียวขอสัญญาพี่อย่างเดียวเท่านั้นได้ไหมคะอะไรไว้ชีวิตพ่อฉันสักคนหนึ่งเพราะอย่างไรก็ตามยังเป็นพ่อฉัน เกตหากคนคนนั้นไม่ได้เป็นพ่อเธอเขากับฉันเดิมพันกันเสียนานแล้วไม่รอให้มาถึงบัดนี้หรอกเขาช่างเป็นพ่อที่ประหลาดที่สุดในโลกเทียวนะเกต เขาขยับตัวเกศลาถามข้าวของอะไรของพี่เรียบร้อยหมดแล้วเหรอคะเรียบร้อยในถุงมีข้าวสารมีเนื้อเค็มฉันเอาเสื้อตัวเก่าที่ขาดของพี่ออกมาตัวเดียวอ้าวพี่จะไปได้ยังไงโดยไม่ให้ฉันต้องนอนร้องไห้เสื้อนั้นเหมือนตัวของพี่มาไปด้วยกันหากคนของพ่อวางแผนสังหารพี่ฉันจะเป็นคนยิงเบิกทางเอง ทั้งสองลงบันไดไปอย่างเงียบกริบ บนถนนที่ปราศจากหินหรือดินลูกรังเงียบสงบในสมัยฤดูฝนมันเกือบเป็นทะเลโคลนเวลาฝนชุกบางคราวมันเหมือนเป็นคลองเอาเสียเลยทีเดียว ขณะนั้นเสียงไก่ขันอยู่ตลอดเวลาประเดี๋ยวบ้านนั้นประเดี๋ยวบ้านนี้อากาศหนาวเย็นรีวอลเวอร์ในมือเขากระชับแน่นเกษราเดินนำหน้าหล่อนถือปืนชนิดเดียวกันกับเขา ความมืดอำพรางสีหน้าที่เข้มข้นไปด้วยความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวกระสุนของหล่อนจะไม่ลั่นก็ต่อเมื่อประจันหน้ากับพ่อของหล่อนเท่านั้นเองถ้าเป็นคนอื่นไม่มีปัญหาหล่อนไม่อาจรักใครเว้นเสียแต่พ่อบังเกิดเกล้าของหล่อนเท่าหล่อนรักยอดชาย บัดนี้เห็นกันเกือบชัดหมดทุกคนที่ล้วนแล้วแต่เป็นมือปืนว่าแทนที่จะเป็นคนคนเดียวที่ลงจากบ้านของภูมิศรีหราชมันกลับกลายเป็นคนสองคนและเป็นใครไม่ได้นอกจากผัวเมียคู่นั้นเองหากเป็นคนเพียงคนเดียวไม่มีปัญหาที่ต้องขบคิดหรือใคร่ครวญให้มากความปืนทุกกระบอกคงได้ลั่นซันโวไปยังเป้านั้นภูมิศรีหราชจะทนทานได้อย่างมากก็เพียงร้องออกมาคลอกเดียว แต่มันกลายเป็นว่าสองคนและเป็นลูกสาวนักเลงใหญ่เสียด้วยจะยิงก็ไม่ถนัดเพราะหามยามร้ายโดนเอาเกศลาเขาจะกลายเป็นเรื่องยุ่งยากไปอีกปัญหาข้อนี้ไม่มีใครขบคิดกันมาก่อนเลยถ้าหากมันเกิดขึ้นจะจัดการแก้ไขอย่างไรสมองของมือปืนเหล่านั้นต่างประสบความมึนงงไม่รู้จะทำอย่างไรถูกไปตามๆกัน กำนันอุ่นคนเดียวเท่านั้นที่รู้ตัวว่าต้องทำอย่างไรต่อไปเขาทะลึ่งพรวดขึ้นจากกอไผ่แห้งใบโกลนพร้อมมือปืนมือแน่ของเขาสองคนนั่นใครวะแกแผดเสียงร้องออกมามือขวากำไรเฟิลแน่นจนเหงื่อซึมเสียงตอบเย็นๆแต่ทว่าหนักแน่นของลูกสาวแกก้องตามลมจากที่กว้างของถนนว่า ฉันเองพ่อเกต มึงจะไปไหนเสียงแกสั่นสะท้านไปด้วยความเจ็บใจ ไปกับพี่เขาหน่อยตรงนี้เองพ่อบอกคนของพ่อเถอะอย่าลุมยิงเขาเลยเพราะมันจะถูกฉันเขาด้วยถึงยังไงฉันก็ยังเป็นลูกของพ่ออยู่นั่นเองและหากเราถูกยิงคนคนเดียวที่ไม่สู้คือพ่อนอกจากนั้นเอาทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นลูกบ้านเดียวกันหรือบ้านไหนอีเกตมึงกลับมานี่ก่อนแกร้องออกมาด้วยความรักและคนแค้นลูกรักดั่งดวงใจเห็นผู้ชายดีกว่าพ่อบังเกิดเกล้า กำนันอุ่น เสียงห้าวๆของลูกเขยแกดังขึ้นบ้าง การหักหลังกันอย่างนี้ฉันรู้ตั้งแต่หัวค่ำแล้วคิดดูให้ดีท้วมยังอยู่ท้วมยังไม่ได้มอบตัวให้แก่ข้าหลวงหากเขารู้เข้าว่ามีอะไรเกิดขึ้นและหากว่าฉันไม่คิดเห็นแก่หน้ากำนันและเกตมันไม่ร้ายกว่านี้อีกเหรอ เอ็งกำลังเป็นต่อเอ็งจะเอาลูกข้าไปไหนอย่าเข้าใจผิดฉันไม่ได้พาเกตไปไหนหรอกไม่มีประโยชน์ที่จะหักหลังแม้แต่ถ้อยคำของเราที่ได้พูดกันแล้วฉันจะไปคนเดียวจริงพ่อปืนหลายกระบอกเหลือเกินพ่อเขาไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ใช่เหรอทำไมจะไปทำเขาพี่ภูมิไปดีปล่อยให้เขาไปดีกว่า กำนันอุ่นระเบิดปืนขึ้นท้องฟ้าความจริงแล้วเขาทำมันลงไปด้วยความแค้นมากกว่าอย่างอื่นบางทีมันจะบรรเทาลงได้บางก็ด้วยกระสุนนัดแรกที่ระเบิดในเช้ามืดวันนั้นเอง ชายสามสี่คนวิ่งถลันออกจากหัวโค้งถนนด้านซ้ายละเมาะทึบด้านขวาเป็นคอกควายและทิวกล้วยใบดกเสียงปืนของกำนันยังไม่ทำให้ใครต่อใครตัดสินใจได้เว้นเสียแต่ชายสามคนที่แล่นถลาเข้ามา กระสุนนัดที่สองจึงระเบิดออกจากปากลำกล้องของลูกสาวกำนันอุ่นและสามสี่ห้าวิ่งจากลำกล้องของภูมิศรีราชเขาสะบดขณะวิ่งไปบนทางเล็กอย่างรวดเร็วโดยมีเมียรักวิ่งนำหน้าให้ตายห่าเพราะไม่ได้คิดจะเอามึงถึงตายเลยพระเจ้าคงรู้ข้ายิงขามึงทั้งสามคนเว้ย เขาไม่อาจรู้ได้ว่าเขายิงขาได้ผลแค่ไหนหรือกลายเป็นเด็ดหัวใจแต่ชายทั้งสามคนกลิ้งอยู่กลางถนนท่ามกลางแสงสลัวของเช้าตรู่วันนั้นเข้าดงกล้วยพี่ร่อนร้องออกบุกป่าเราขึ้นไปทางเกวียนเลย เสียงกระสุนดังสนั่นราวกับประทัดตามหลังมาแต่ทั้งสองมุดเข้าดงกล้วยราวกับผีพรายหายตัววับไปกับตาแล้วมือปืนเหล่านั้นจะมีใครสักคนที่กล้าบุกป่าเข้าไปอย่างกระชั้นชิดอย่างที่ใครคนหนึ่งได้กระซิบบอกเพื่อนเขาว่ามึงสวนพรวดเข้าไปมันกดโป้งออกมามึงคิดเหรอว่าอยู่แค่เทียนมันยังดับมะพร้าวมันยังเด็ดขั้ว ไม่มีมือปืนคนใดกล้าบุกตามเข้าไปในดงกล้วยได้แสงสว่างของท้องฟ้ายามนั้นไม่เพียงแต่ย้อมสีเขียวใบตองให้เป็นสีหมอกแต่เงาน้ำค้างที่เกาะบนใบกล้วยยังเป็นเงาวับ แล้วเกษราก็เดินออกจากดงกล้วยคนเดียวมือหล่อนถือปืนจังก้ากลุ่มคนทั้งหมดประจันหน้ากับเกษราอย่างจังงังพิศวงและนึกในใจว่าอีนี่รักผัวเสด็จสะเดาไปเลย เขาไปแล้วเสียงหล่อนกังวานไพเราะราวกับกินน้ำแข็งกับน้ำหวานในร้านขายเครื่องดื่มที่ตลาด ผู้เองหวังอะไรจากเขาเมื่อฆ่าเขาได้เองคิดหรือเปล่าสายวันนี้พวกอาทวมจะไปหานายอำเภอแล้วนายอำเภอจึงจะพาไปหาข้าหลวงพร้อมท่านสมภารเองคิดหรือเปล่าว่าหากพี่เขารอดไปได้เขาเปิดไปหาอาทวมเขาเล่าให้ฟังว่าพวกเองคิดอ่านกัดเขายังไงเองคิดว่าเองนอนตาหลับเหรอนอนตาหลับเหรอทุยไอ้พวกบ้าเอ้ยอาทวมกับเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพ่อบ้าขึ้นมาก่อนเขาจะเข้าหาข้าหลวงเขามาสังหารพวกเองเสียก่อนเองจะทำยังไงมันช่างโง่อะไรอย่างนี้ อีเกต กำนันอุ่นร้องขึ้นพร้อมแหวกกลุ่มลูกน้องเข้ามา ประเดี๋ยวกูยิงให้แรงลงอีชิบหายพ่อคนเดียวฉันไม่เคยคิดสู้แต่ไหนแต่ไรมาแล้วมึงทรยศกูเปล่าพ่อเข้าใจผิดหมดฉันช่วยคนทั้งหมดรวมทั้งพ่อไม่ให้เดือดร้อนอีกต่อไปต่างหากพ่อคิดสังหารเขาแต่พ่อไม่ได้ทำอะไรให้มันรัดกุมเลยสักนิดเดียวทำไมพ่อไม่นึกถึงอาทวมทำไมไม่นึกถึงคนคนนั้นว่าเขายังไม่ได้วางปืนยังไม่ได้เข้าคุกเข้าตารางสมุนเขายังเต็มอัตราพ่อคิดหรือว่ายิงเขาดับไปในเช้ามืดวันนี้แล้วอาทวมจะไม่รู้เขารักกันเขามีบุญคุณต่อกันขนาดช่วยชีวิตกันอาทวมเป็นคนบ้าเลือดเขาจะไว้ชีวิตไอ้พวกหมาหมู่เหล่านี้เหรอไฟจะไหม้ทั้งหมู่บ้านลูกเด็กเล็กแดงจะวิ่งว่อนพวกผู้ใหญ่ก็จะกลายเป็นเหยื่อกระสุนปืนที่เขายิงมาทุกสารทิศพ่อคิดว่าเป็นการสมควรเหรอหากพ่อได้ชีวิตเขาหนึ่งชีวิตแล้วต้องเอาชีวิตพวกนี้รวมทั้งอาจเอาชีวิตพ่อเองด้วยให้แก่เสือท้วม มึงมึงเป็นตัวตั้งตัวตีมึงอีอี ถ้าฉันไม่ทำอย่างนั้นมันก็เดือดร้อนอีกเหมือนกันร่อนยิ้มเรียริมฝีปากที่คิดว่ามีช่องทางอันชาญฉลาดแก้ข้อหาของพ่อได้อย่างตลอดรอดฝั่งเพื่อผลอย่างเดียวขอให้พ่อยอดชายของหล่อนไปสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นฝั่งเป็นฝาเพื่อมารับหล่อนไปครองสุข กูอยากรู้เดือดร้อนยังไงวะเขาอยากไปจากที่นี่ไปตามยถากรรมของเขาฉันทำอย่างดีที่สุดแล้วเขาย่อมนึกถึงความดีของฉันคนคนนี้ไม่มีวันหักหลังใครและเขาจะไม่กลับมาที่นี่อีกไม่พบเสือท้วมเพื่อเล่าให้เขาฟังว่ามีอะไรเกิดขึ้นจำไว้เขาไปแล้วและจะไม่กลับมาอีกระวังก็แล้วกันอย่าคิดตามเขาเมื่อเขาอยู่ในป่าเสือมีเขี้ยวมีเล็บแต่ภูมิมีปืนแล้วยิงแม่นชิบหาย <laughs> หล่อนหัวเราะแล้วเดินแหวกคนทั้งหมดที่ยืนนิ่งเหมือนฟังพระเทศแม้แต่พ่อหล่อนเองแล้วร่างของหล่อนก็จางหายในแสงทองที่เพิ่งกระจายขึ้นเกือบครึ่งขอบฟ้า ณที่แห่งนั้นลมลื่นสายตาไปทั่วทุกสารทิศ ภูมิศรีราชรู้สึกเหมือนเขาได้ย่างผ่านขุมนรกมาสู่สวนสวรรค์ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอันตรธานไปโดยไม่รู้สึกตัวทุกอย่างเหมือนเป็นลางดีแก่ชีวิตใหม่ที่เขาแน่ใจแล้วว่าเขาจะเข้าถึงอย่างไม่มีอุปสรรคอันใดมากีดขวางอีกต่อไป ลำธารเล็กๆไหลคดเคี้ยวตามสุมทุมพุ่มไม้แล้วทอดตัวหายไปในสีเขียวคลึ้มความกว้างของมันนั้นทำให้เขากระโดดอย่างสุดแรงขาก็ข้ามพ้นฝนที่กระหน่ำเหมือนบ้าตลอดเกือบทั้งคืนทำให้น้ำในลำธารไหลแรงและเอ่อขึ้นสูงกว่าปกติกระนั้นมันก็ยังใสมองเห็นกรวดเม็ดกลมๆหินน้อยใหญ่ใต้น้ำอย่างชัดเจนสีเท้าแก่ของปลาเล็กปลาน้อยกำลังเริงกระแสน้ำและพยายามทวนน้ำขึ้นไปอย่างไม่หยุดยั้งตามธรรมชาติวิสัยความสงบสงัดของป่าเป็นยอดความผาสุกของคนจำพวกหนึ่งเขาเองก็รู้สึกเช่นนั้นจริงๆอากาศเย็นละอองความชื้นกำลังสาบสูญไปแสงอาทิตย์เพิ่งโผล่พ้นขอบทะเลเป็นประกายเมื่อต้องใบไม้เปียกชุ่มเพราะฝนเมื่อคืนบางแห่งใบเหมือนใบทองริมลำธารมีดอกไม้สีม่วงกำลังบานสะพรั่งไกลออกไปนั้นสลากำลังให้ช่อดอกสีม่วงจับตา ความงามเพียงแต่โผล่ออกจากพงอันหนาทึบพอเห็นเขาเขาก็จังงังเหมือนถูกสะกดด้วยมนต์อันลึกซึ้งเขายืนพิงยางโทนอันสูงเร็วเหมือนคนไม่มีชีวิตจิตใจม่านตาเขาพร่ามองอะไรไม่เห็นด้วยจิตสำนึกอันเต็มไปด้วยภาพทั้งอดีตและปัจจุบันอันละคนสับสนด้วยความตั้งใจใหม่อันเด็ดเดี่ยว เขาไม่ใช่โจรเขาไม่ใช่มนุษย์ประเภทที่มีสันดานโจรฝังอยู่จนกระทั่งเป็นอื่นไม่ได้แต่บันดาลให้วิถีชีวิตเขากลายเป็นโจรหรือเป็นมันสมองให้แก่โจรชั่วขณะหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยความทรมานอย่างสาหัสแต่นั่นก็เพื่อที่คนเราจะอยู่ในโลกนี้ได้เมื่อถึงคราวจำเป็นและเมื่อกลุ่มคนตาหลิ่วเขาจำเป็นต้องหลิ่วตาตาม หน้าที่แห่งนี้เขาใคร่ครวญต่อไปมันอุดมสมบูรณ์ดีแล้วเขาควรจับจองสักหย่อมหนึ่งเพื่อให้มันเป็นที่กินที่อยู่และเมื่อมันพออยู่ได้มีบ้านมีหลังคาก็ไม่มีวันเสียละที่เด็กผู้หญิงหน้าซื่อใจเดียวคนนั้นจะแยกไปเสียจากเขาได้ เขาไม่ต้องการจะเห็นเกษราเป็นคนมีการศึกษาฉลาดสารพัดอย่างที่ผู้หญิงในเมืองฉลาดและขนความฉลาดนั้นมามารยาสาไถ เขาไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าความจงรักภักดีใจคอเด็ดเดี่ยวพูดอะไรขยันขันแข็งและน่ารักตามประสาลูกป่าแล้วเขาจะหาที่ไหนอีกเกษรามีทุกอย่างที่เขาต้องการต้นไม้เล็กๆแห่งหนึ่งไหววูบวาบเหมือนมีคนแหวกเข้ามาภูมิศรีราชจับตามองพร้อมเบี่ยงตัวเข้าหลังยางใหญ่โถนต้นนั้นอย่างคนที่เต็มไปด้วยความระมัดระวัง เขามองเห็นสีเหลืองสีแดงสลับกันไหวๆอยู่เบื้องหลังต้นไม้พุ่มหนาต้นหนึ่งแล้วเจ้าของร่างนั้นก็โผล่ออกมา ชายหนุ่มเกือบไม่เชื่อตาตัวเองว่านั่นเป็นร่างของผู้หญิงสาวคนหนึ่งซึ่งไม่มีอะไรเหมือนกับผู้หญิงที่เขาได้พบมาแล้วตลอดเวลาหลายเดือนในป่าและในหมู่บ้าน ผิวของหล่อนผ่องกว่าแม้แต่เกศลาเสื้อที่สวมเป็นเสื้อยืดสีเหลืองสลับแดงลายใหญ่ขวางรอบตัวอย่างผู้หญิงสมัยใหม่นิยมใช้กันหล่อนสวมกางเกงสีน้ำเงินเข้มครึ่งเข่าผมดำขลับกระจายอยู่บนไหล่หล่อนยังอยู่ไกลจากเขาร่มสามสิบหลาหล่อนเคลื่อนเข้ามาโดยแน่ใจว่าล้อมตัวหล่อนคือธรรมชาติคือต้นไม้คือท้องฟ้าสีครามอ่อนดอกไม้และลำธารน้ำเขาจะทำอย่างไรดีเมื่อหล่อนหยุดที่แอ่งน้ำในระยะสิบกว่าหลาใกล้พอที่ต้องขยี้ตาตัวเองว่าหล่อนเป็นคนสวยสวงอกที่ซ่อนอยู่ในเสื้อพุ่งแหลมชันออกไปยังยียวนถ้าอย่างนั้นแล้วก็แม่หญิงคนนี้ไม่ใช่ปีศาจนางไม้หล่อนต้องเป็นผู้หญิงจากในเมืองหรือไม่ก็พวกมาเที่ยวล่าสัตว์ไม่แถบนี้ก็ต้องมีบ้านชาวกรุงเทพอยู่เท่านั้นเอง หล่อนกำลังจะทำอะไรภูมิศรีราชตาโพลงเมื่อหญิงสาวก้าวลงไปข้างล่างนั้นหล่อนถอดเสื้อตัวนั้นออกอย่างรวดเร็วความขาวโพลนของเนื้อในร่มผ้าตอนบนเหนือทรวงนั้นงามนักเพราะความขาวโพลนนั้นหล่อนปลดซิปกางเกงแล้วรูดมันออกทางปลายเท้าล่างทางล่างจึงเหลืออยู่แต่ในกางเกงในสีชมพูอ่อนแนบเนื้อและบางเขาจะทำอย่างไรดีภูมิศรีราชคิดขณะที่หล่อนแน่ใจว่าสรรพสิ่งแวดล้อมรอบตัวหล่อนนั้นช่วยอำพรางปกปิดความงามของร่างกายที่ปราศจากสิ่งห่อหุ้มได้อย่างมิดชิด ความมิดชิดอยู่ที่ความแน่ใจของฝ่ายที่คิดว่าทุกอย่างมิดชิดและเป็นความลับเขานึกปล่อยให้หล่อนนึกของหล่อนต่อไปเพื่อความสบายใจที่หล่อนจะได้เป็นตัวของตัวเองสำราญกับการแหวกว่ายในธารน้ำใส ก่อนที่กางเกงตัวจิ๋วนั้นจะหลุดจากปลายเท้าหล่อนตาอันว่องไวของภูมิศรีราชก็เห็นพร้อมสัญชาตญาณก็บอกได้ทันทีว่าอันตรายอย่างใหญ่หลวงอยู่ใกล้หญิงสาวเคราะห์ร้ายคนนั้นเพียงไม่กี่หลา หญ้าที่สูงศอกเศษไหวเป็นทางยาวด้านซ้ายมันไหวตรงไปเป็นเส้นพุ่งเข้าหาหล่อนแสงอาทิตย์ช่วยให้เขาเห็นสีเหลืองเหมือนไผ่สุกแก่เป็นเงาวับไอ้จงอางตัวนั้นพุ่งเข้าใส่ยังไม่มีปัญหาอีกต่อไปปืนถูกสลัดออกจากซองอย่างรวดเร็วขนาดเท่าหรือเร็วกว่าไอ้จงอางตัวนั้นเขาเพ่นพรวดไปยืนเด่นอยู่ริมลำธารปากร้องข้ามน้ำเร็วจงอางจงอาง เปล่าหล่อนไม่ได้แยแสกับจงอางเลยแต่การที่ชายคนหนึ่งพรวดพลาดออกมาโวยวายอะไรไม่รู้ขณะที่หล่อนกำลังนุ่งลมห่มฟ้าดูเหมือนทำให้หญิงสาวตกใจมากกว่าจงอางซึ่งหล่อนยังไม่เห็นตัว หล่อนจึงไม่ได้สนใจกับงูแต่สนใจกับการรวบผ้าผืนที่หนาที่สุดกว้างที่สุดรวบมันขึ้นมาห่อหุ้มร่างกายเท่าที่มันจะหุ้มได้เขาระเบิดปืนออกไปสองนัดซ้อนกันมันเกือบเป็นการยิงที่เสี่ยงต่อความผิดพลาดอย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เหตุการณ์ของชีวิตคนเรานั้นอาจต้องล่อแหลมที่สุดก็ได้เหมือนกันกระสุนนัดแรกของเขาตัดลำตัวแยกกระดูกสันหลังค่อนมาทางหัวมันพอที่จะยับยั้งความเร็วของมันให้ลดน้อยลงมากที่สุดสัตว์เคราะห์ร้ายดุร้ายตัวนั้นบิดตัวเล่าเล่าหญ้าคาตอนนั้นแหลกเป็นจุนไปตอนนี้หญิงสาวมองเห็นได้ถนัดชัดเจนว่าอันตรายไม่ใช่สายตาผู้ชายหากแต่เป็นงูงูจริงๆงูซึ่งกำลังมีอันเป็นไปเพราะผู้ชายที่แอบเห็นอะไรต่อมีอะไรทะลุปุโปร่งไปเกือบหมดสิ้นเขาเองก็ไม่ทันมองหรือเหลือบเห็นว่าหล่อนกำลังทำอะไรเห็นแต่ว่าหล่อนโดดผลุงลุยน้ำไปยังอีกฝั่งหนึ่ง ภูมิศรีหราชกระโดดเข้าในกอหญ้าซึ่งยังสะบัดไหวเพราะการดิ้นของงูร้ายตัวนั้นเขากระหน่ำออกไปอีกสองนัดจงอางยาวล้มสี่เมตรตัวนั้นก็สิ้นสุดชีวิตของมันเลือดแดงเป็นหย่อมๆไป เขาเลี้ยวมาทางหล่อนอีกครั้งหญิงสาวสวมกางเกงตัวนั้นเรียบร้อยส่วนบนของหล่อนยังปิดไว้ด้วยเสื้อไว้หย่อมที่ทรวงอก งูเหรอจ๊ะงูเหรองูเขาตอบสั้นๆจงอางด้วยแถบนี้ชุมออกจะตายไปมันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ตายแล้วตายสนิททีเดียวโธ่ฉันตกใจแทบเป็นบ้า <laughs> เขาหัวเราะแล้วก็หันหลังให้ ใส่เสื้อคุณให้เรียบร้อยก่อนเถอะแล้วค่อยลุยน้ำกลับมาดูว่างูมันขนาดไหนน่ากลัวยังไง เขาไม่ได้ยินถนัดว่าหล่อนบ่นอะไรหล่อนรีบสวมเสื้ออย่างรวดเร็วขณะที่เขาหันหลังให้หล่อนเมื่อสวมเสื้อเสร็จแล้วหญิงสาวได้มีโอกาสพิจดูรูปซึ่งค่อนข้างสูงจนเกือบโย่งของเขาเสื้อผ้าของภูมิศรีหราชค่อนข้างยับยุยี่แต่ก็สมส่วนทั้งชุดเป็นชุดอย่างเดียวกับที่ตำรวจชอบใส่คือสีน้ำตาลเข็มขัดใหญ่มีซองปืนแนบที่เอวขวา หล่อนไม่อาจเข้าใจได้ว่าเขาเป็นตำรวจหรือใครกันแน่แต่ต้องไม่ใช่ชาวบ้านแถบนี้แต่ไหล่ขวาของเขาที่ทำให้หล่อนเกือบแน่ใจว่าเขาไม่ใช่ตำรวจก็คือเขาสะพายย่ามสีน้ำเงินแก่ย่ามหนึ่ง ต่อเมื่อเสียงลุยน้ำจ่อมแจมภูมิศรีราชจึงได้หันมามองหล่อนซึ่งเรียบร้อยดีแล้วหญิงสาวเดินลุยน้ำพร้อมวักน้ำขึ้นเสยผมให้เรียบไปทางเบื้องหลังตอนนี้หล่อนจึงแน่ใจว่าอันตรายจากเขาน้อยกว่าอันตรายจากงูจงอางตัวนั้น ขึ้นชื่อว่าจงอางฉันก็กลัวเสร็จแล้วพวกพรานทั้งหลายยินดีจะสู้ช้างกระทิงหรือเสือมากกว่าสู้กับสัตว์ชนิดนี้มันน่ากลัวยิ่งกว่าอะไรจริงๆเธอเป็นพรานเหรอจ๊ะผมเป็นคนเดินทางเท่านั้นคุณนายเธอมาจากไหนและจะไปไหนจากโน่นเขาบุ้ยปากผมจะไปปากคลองปราณเอาแน่ไม่ได้เหมาะก็ลงไปหัวหินเสียทีเดียวเอาแน่ไม่ได้ <laughs> หล่อนหัวเราะฮือฮือการสนทนาที่ไม่มีรสชาติสิ้นสุดลงเมื่อมีเสียงร้องเรียกเสียงกู่และเสียงแหวกป่า สุมาน สุมาน สุมานอยู่ที่ไหน มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ โอ้สุมาน อยู่ทางนี้ ชายคนหนึ่งโผล่ออกมาเป็นคนแรกบอกชัดว่าเป็นชาวกรุงเทพสวมกางเกงขาสั้นกากีเสื้อสีเดียวกันหมวกกะโรก็สีนั้นเขาถือไรเฟิลอีกคนมองเป็นคนพื้นบ้านถือปืนลูกซอง ชายผู้นั้นถลันเข้าหาหล่อนภูมิศรีราชยืนนิ่งเป็นเป้าสายตาที่เต็มไปด้วยฉงนสนเท่ของชาวกรุงผู้ล่วงวัยเข้ากลางคนและประสงค์อันไม่สู้ดีของชาวบ้านซึ่งเป็นคนงานของชาวกรุง มีอะไรเกิดขึ้นสุมานทำไมเธอมาที่นี่ นั่นไงล่ะหล่อนตอบพลางชี้ไปทางซากงูหากไม่ได้สุภาพบุรุษผู้นี้หนูก็จบเสร็จแล้วทุกคนจึงเข้าไปล้อมรอบงูตัวนั้นจงอางไอ้ตัวนั้นยังไงเล่าลูกที่ดำหลานไอ้กลายที่มันร้องรอบๆไล่ท่านชายวัยกลางคนหันหน้ามาทางภูมิศรีหราชเขาเป็นสุภาพบุรุษที่ดูไม่เลือกชั้นวรรณะคนสำหรับความพึงพอใจเขาถอดหมวกออกจากศีรษะแล้วยื่นมือส่งให้ภูมิศรีหราช ขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ได้ช่วยภรรยาผมไว้จากสัตว์ตัวนี้คนแถบนี้กลัวกันเหลือเกินเขาว่ามันพล่านมาก นักผจญโชคจำต้องหันมามองผู้หญิงที่ชื่อสุมานอีกครั้งเมื่อชายกลางคนเรียกหล่อนว่าภรรยาของผมแล้วยื่นมือให้จับคุณมาจากไหนผมกำลังจะเดินทางต่ออย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นแวะบ้านผมก่อนเถอะอย่าปฏิเสธเลยให้ผมได้สมนาคุณบ้างคุณยิงงูตัวนี้ด้วยปืนกระบอกนั้นเหรอเขาชี้ไปที่ปืนสั้นในซองที่เอวของภูมิครับ